إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับทุกผู้ชมที่รักของเราครับพบกับช่วงที่2นะครับกับยาตีมรับอรุณนะครับเดี๋ยวอาจารย์บุรทีปนะครับ
ได้เลยครับ
ทักทายก่อนนะครับพี่น้องหลายท่านเลยครับอาจารย์ครับ
ครับพี่น้อง ติดตามรับชมทาง Facebook Live นะครับนะตั้งแต่เข้ารายการมาพี่น้องก็ชมกันมา
ครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะ
หลายท่านนะ 14 15 16 ท่าน
ครับผม อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
นะฮัมดุลิลละห์นะครับ ก็ พี่น้องที่ชมย้อนหลังนะครับอาจจะช่วงนี้อาจจะไม่สะดวกส่งลูกอยู่อะไรอยู่ก็ชมย้อนหลังได้แชร์ไว้ก่อน
ครับ ครับ จ้ะ
แชร์ไว้หน้าเฟซของท่านก่อนหลังจากนั้นมีเวลาเมื่อไหร่ก็มาเปิดดูย้อนหลังได้นะครับ
ครับผม ครับ
พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับคุณพี่ MM นะครับสิรินันทศักดิ์บอกกำลังรับชมนะคุณฮาสานีสุขเกษมกำลังรับชมคุณพี่
มาชาอัลลอฮ์ครับอัลลอฮ์ตะกตา ครับ มา
MM บอกว่าอัสสลามุอะลัยกุม
ครับ ครับ
ข้าอาจารย์ทั้งสองท่าน
วะอะลัยกุมุสสลาม
คุณเสรีสร้างสรรธานีนะครับ
โอ้มาชาอัลลอฮ์นะครับ
1 2 3 4 5 6 7
โอ้
7ดวงใจ
มาชาอัลลอฮ์หัวใจแห่งศรัทธานะหัวใจแห่งศรัทธานะครับ
สีชมพู ส่งมา7ดวงใจ
อัลฮัมดุลิลละห์
เนี่ยถ้าส่งมาสัก8เนี่ยมันจะได้แบ่งคนละ4 พอมัน 7 ปั๊บเนี่ย
<laughs> แล้วเป็นคนละครึ่งนะ ครับผม
<laughs> มันไม่ลงตัว
หัวใจแห่งความศรัทธาร่วมกันนะครับคุณผู้ชมครับ
คุณพี่กัลยาฮายีอันนี้จากหาดใหญ่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีบอกอัสสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์ทั้งสองท่าน
ครับมาชาอัลลอฮ์ ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
คุณ มูซาเรืองปาดนะครับ
โอ้อัลฮัมดุลิลละห์เรื่องปาด
วังมูซาเรืองปาดรับชมอยู่นะ
เรื่องปาดนี่ต้องอยุธยาเลยนะครับอยุธยาเนี่ย
ใช่ใช่ปะ
อยุธยาโดมเกียงเรืองปาด
อ๋อเรืองปาด ซอยเราก็มี
เรืองปาดแต่แล้ว คุณลุงรับบัตรของเราเนี่ยนะครอบครัวเรืองปาดนะครับ
ใช่ ตระกูลใหญ่นะครับเรืองปาดนะ
ครับผมอัลฮัมดุลิลละห์
บางมุฮัมมัดคำใบใหญ่บอกสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์
มาชาอัลลอฮ์ครับ
นะแล้วก็คุณสราวุธแวมะบอกสลามค้รับบาบอทั้งสอง
โอ ครับขอบคุณครับ มาชาอัลลอฮ์กะยะซากุมุลลอฮ์
ตกลงเป็นอาจารย์หรือเป็นบาบอ
เป็นบาบอ บาบอบาบอ
<laughs>
บ้านทาง
ของผมนี่โดนหมดแล้วนะ
ทางใต้เขาเรียกบาบอ นะ
บาบอก็ใช่
มาลานา
เมาลานาโดนแล้ว
มาลานา
เคยแล้วมีคนมาเรียกเมาลานา
มาลานาเนี่ยจริงๆคำเรียกว่าครูนั่นแหละในภาษาอินเดียเขาก็เรียกกันอย่างนั้นบ้านเราก็เรียกทางพี่น้องทางใต้อุลามะเขาเรียกบาบอ
ครูใช่ไหม บาบอ
อย่างอุสตาดบ้าง
อุสตาด
เชคบ้างอะไรบ้างแต่ว่าทางอินเดียเนี่ยเขาจะคุ้นชินกับคำนี้มากกว่ามาลานามาลานาซาฮับ
เมาลานา อ๋อสมมุติว่าเราไปงานแล้วเจอในการ์ดเขียนว่าเมาลานาก็แสดงเขาเป็นครูใช่ไหม
ก็เป็นครูเท่านั้นแหละครับไม่มีเนื้อหาอื่น
ไม่ได้หมายความว่ามีสืบเชื้อสายมาจากท่านนบีไม่ใช่นะอ๋อ
ไม่มีเป็นคำเรียกที่ให้เกียรติเหมือนกับเราเรียกอาหรับว่าเชคนะครับผู้ที่ทรงคุณวุฒิผู้ที่ น่านับถืออะไรประมาณนั้นนั่นแหละนะครับ
เนี่ยคือความรู้ไงเราจะได้รู้ว่าอ๋อเมาลานานี่แปลว่าครู
ครับผม <laughs> บ้านเราก็เรียกว่าครู
บาบอก็ครูนะแต่ครูบาบอกับอุสตาดเนี่ยบาบอก็น่าจะขึ้นไปอีกนิดนึง
ครูอาจารย์ครูก็ว่ากันไป ดูว่าเป็น ดู
ครูใหญ่ป่ะบาบอเนี่ย
เป็นผู้ใหญ่
เป็นผู้ใหญ่หน่อยบาบอนะ
หน่อยนะครับโกโก้หน่อย โกโก้ก็คือเป็นคนที่คงแก่เรียนนะครับหรือชักศิยะบุคลิกภาพที่ดูน่านับถืออะไรประมาณนั้นนะครับผมครับผม
ถ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ
ยาซักมุลลอฮ์คอยรอนนะครับพี่น้องทุกท่านเลยครับ
ของอาจารย์มีไหมที่ว่ามีที่ไม่ได้ขึ้นชื่อ
เดี๋ยวจะมาเรื่อยๆมาใกล้ๆนั่นเลย
ไม่เป็นไรครับ
ก็ฝากนี่สักนิดหนึ่งครับพี่น้องครับท่านผู้ชมครับก็ฝาก
เรื่อง
ยาตีมนะฝากยาตีมไว้ในอ้อมใจของพี่น้องด้วย
<laughs>
การเรื่องของบริจาคก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับพี่น้องครับบางเหตุอาจจะเห็นว่ายาเต็มบ้างก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับเพราะว่าสิ่งที่เราจะขับเคลื่อน นำไปสู่การเผยแพร่ก็เรื่องของในหลักท่านผู้ชมก็ในเรื่องของบริจาคนะครับเท่าที่พี่น้องเห็นสมควรนะครับแล้วก็เรื่องของการสั่งซื้อสินค้ากับยาตีมนะครับและ
ครับ ครับ สมาชิก
เป็นสมาชิก1ปีเนี่ยพี่น้องครับท่านผู้ชมครับ 1,500 บาทอาจารย์ไม่ถึง5บาทต่อวันนะ
ครับ
ไม่ถึง5บาทแต่ได้สิ่งนี้พี่น้องตั้งใจเนี่ยว่าเพื่อช่วยในการเผยแพร่อิสลามอัลฮัมดุลิลละห์ครับนี่คือรายได้ของยาตีมที่มีได้แล้วก็แต่ละเดือนก็จะมีการ kitchen นะครับยาตีม kitchen ก็คือทำอาหารแล้วก็พี่น้องทุกท่านก็หลายท่านก็
ครับ
สั่งซื้อกันนะครับ
ก็พี่น้องดูวันที่เราจัดส่งวันนั้นพี่น้องก็คว่ำหม้อเลย
อร่อยมากใช่
รอทานอาหารจากยาตีมได้เลย
แม่หลายคนชมว่าน้องๆยาตีมนะครับน้องๆหลังกล้องหลังไมค์เนี่ยทอดปลาอร่อยมาก โอ้โหน่าทานมากครับปลาทับทิมตัวใหญ่ๆมีเทคนิคการทอด
ใช่ก็ผมแวบเข้ามาเนี่ยมีทั้งขูดมะพร้าวผมนึกว่างานแต่ง
อ้าวขูดมะพร้าวกันเองเลยนะอาจารย์
ทำกันเองนี่แหละนะ
อารามี่เนี่ยอารามี่มี่อารามี่เราหลายคนนะครับชักกิ๊กไก่เขาก็ขูดด้วยกับความชำนาญในการเป็นเด็กปะเนาะเก่า
เด็กปะนอกเด็กปะนอก
<laughs> ก็ทำนะครับมีเพื่อน
ช่วยงานบุญมาก่อน
ใช่
งานบุญสมัยก่อนเนี่ย ยังไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้มันเป็นแบบบุฟเฟ่ใช่ไหมอาจารย์เขาทำกันมาเรียบร้อยแล้วไปตัก
โอ้ย ครับผม ครับ
สมัยก่อนทำกันเอง
ต้องเริ่มตั้งแต่เดลหาฟืนหาไฟหานู่นก่อเตา
หมดแหละ ก่อเตาเอ่ยมะ
ครับ
พร้าวหากันเองปอกมะพร้าวขูดมะพร้าวหม้อแกงยังเผาเองเลย
ครับใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ข้าวเหนียวแดง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเอาเลย
ไข่ขาวไปทำอะไรเขาจะมีไหมไข่แดงแยกมาทำ
ทำสังขยาทำทองหยอดอะไรประมาณนั้นน่ะนี่คือเป็นความสามารถเฉพาะตัวของน้องๆยาตีมที่อยากจะให้ยาตีมขับเคลื่อนกระบวนการกระสู่ไปนะครับนำโดยคุณพี่สุไบดานะครับ
สังขยา ว่ากันไป โอ้นี่ไม่ครัวใหญ่
แม่ครัวใหญ่เลยคุณสุไบดานะครับผมนะครับเรามาคุยกันต่อนะครับเรื่องราวต่างๆครับอาจารย์ครับ
มาดูในความเมตตานะครับของท่านนบีเนี่ยท่านนบีมีความอ่อนโยนมีความรักมีความเมตตา
ครับผม ครับผม ครับ
อบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า กับบะละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลฮัสซันบินอาลี
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัล ลั
นะ
ม
ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้จูบไปที่อัลฮัสซันบินอาลี
โอ้หลานรัก
นะบินอาลีก็คือหลานนบีสิ
ครับผมหลานรักนะ
หลานรักท่านนบีอัลฮัสซัน
ครับ
นะหลานของท่านนบีเป็นลูก เป็น ลูกชายของลูกสาวท่านนบี
จ้ะท่านหญิงฟาติมา
ก็ท่านหญิงฟาติมา
อัลลอฮฺอันครับ
ท่านอาลีเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องใช่ไหม
จ้ะต่อมาก็เป็นลูกเขย
แล้วเป็นลูกเขยเป็นลูกพี่ลูกน้องแล้วก็เป็นลูกเขย
ครับ แล้วก็เป็นเด็กที่รับอิสลามเยาวชนคนแรกที่รับอิสลามขณะของท่าน
คนแรกนะแล้วหลานท่านแน่นอนคนนี้ก็เป็นแก้วตาดวงใจอันซาซันเนี่ยนะ
ครับ ใช่ฮะใช่ใช่ทำเป็นละ
ก็จูบไปสิแต่วันนั้นน่ะมันมีคนหนึ่งชื่อว่าอัลอักรออาจารย์
ครับ อืม
ชื่อว่าอักรอ บินฮาบิสอัตตามิมี
อืม อัลลอฮ์มาจากกลุ่มตระกูลตามีมีนะตามีมานะ
ตามิมี ตามีม
ครับผม
นั่งอยู่ด้วย
ตกใจ
อักรอตกใจเลย
แปลกใจมากเอ๊ะ
พูดขึ้นมาว่าฉันเนี่ยมีลูก10 คน
มันทำแล้วก็
มีลูก10 คนนะ
นะฮะอัลฮัมดุลิลละห์
ซึ่งฉันเนี่ยไม่เคยจูบพวกเขาเลยแม้สักคนเดียว
มันเป็นภาพที่ประทับใจที่เห็นท่านนบีได้กอดนะครับหอมแก้มจูบหลานนะ
ใช่ แล้วก็จูบ หอมแก้มหลานจูบหลาน
ครับผม
นะ ซึ่งเป็นความ
เมตตา
เมตตานะครับความอ่อนโยนของผู้หลักผู้ใหญ่
ความอ่อนโยนนะฮะ ครับผม ครับผม
นะ อักรอตกใจงงว่า
ครับ
ทำไมท่านนบีทำแบบนี้ล่ะฉันขนาดมีลูก10
อืม
คนนะ
ฉันไม่เคยกอดอัลลอฮ์
<laughs> ไม่เคยจูบลูกเลย
อืมครับผม
ท่านนบีก็เลยพูดเตือนนะครับบอกว่า มัลลายารฮามุลายุรฮัม
ครับ
นะ ผู้ใดที่ไม่เมตตาผู้อื่นเขาก็จะไม่ได้รับความปราณีจากอัลลอฮ์เช่นเดียวกัน
อืมอัลฮัมดุลิลลาห์
นะเมื่อใดที่เรามีความรัก
ครับผม
ต่อเพื่อนมนุษย์
ใช่
เราก็จะได้รับความรักจากอัลลอฮ์ด้วย
อืมได้จากอัลลอฮ์ด้วยได้จากมนุษย์ด้วยกัน
ดังนั้น ใช่ ได้จากมนุษย์ด้วยนะ
ครับผม
และแน่นอนนะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นคนอื่นคนไกลอะไรนี่
คนใกล้
คนใกล้เนี่ย
ภรรยา
ก็จะไปหอมใครล่ะ
หอมภรรยา หอมลูกหลานของเราเนี่ย อะไรประมาณ กอดตอนเนี้ย
กอดลูกหอมลูก
แล้วก็กอดผู้หญิงที่น่ารักที่สุดก็คือคุณแม่นะลูกอย่างเงี้ย
มะกอดมะ
มะเนี่ยครับกอด
กอดมะกอดป๋านะเนี่ยคนในครอบครัวเราเนี่ย
อันเนี้ยเป็น ถ้าไม่เคยทำจะเขินนะ <chuckles> แต่หลายคนนะครับเห็นแล้วชื่นใจหลายคนโอ้โห
เขิน
ลูกสองสามคนยังกอดคุณแม่กอดคุณพ่ออยู่
คือ บางคนอาจ จะทำเป็นวาระ
ใช่
เช่นวันอีดอย่างเงี้ยแต่จริงๆเนี่ยอีดเนี่ยคนอื่นเถอะ
ใช่ นะ
ใช่ไหมเพราะว่าไม่ได้อยู่ที่เดียวกันใช่ไหมสมมติเจอกันนานๆที่มาสุเหร่ามาอีด
ครับ ใช่ใช่ ครับ ครับครับ
ออกอีดด้วยกันเอากอดกัน
คุณแม่หอม
แต่แม่เนี่ยกอดได้ทุกวัน
เป็นผู้หญิงที่อุ่นที่สุดในโลก่นะครับคุณแม่อ้อมกอดอ้อมอกคุณแม่อุ่นที่สุดในโลกเลย
ใช ใช่อ่อนกอดแม่แล้วอย่าลืมกอดภรรยา
ภรรยาด้วยนะนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อาจารย์พูดถึงเรื่องนี้น่าสนใจกับซอฮาบะห์ท่านนี้เลยนะน่าสนใจ
ใช่ ลูก10 คนนะ
ลูก10 คนฉันคือจะไม่ได้เคยแสดงความรักความอ่อนโยนกับลูกเลยประมาณนั้น
แล้ว แล้วคิดดูนะอาจารย์อูบัก
ครับผม ครับผม
เมื่อลูกเนี่ยไม่ได้รับแสดงแบบไม่ได้รับการแสดงความรักแบบเนี้ย
ครับ ครับผม
แล้วถามว่าพอลูกโตเป็นผู้ใหญ่
ครับ
ก็จะซึมซับมาจาก
ใช่
จากพ่อเขาเนี่ยแหละ
ก็เห็นกับคุณพ่อผม
ก็เห็นอยู่ฉันก็ไม่เคยนี่
ใช่ไหม
แล้วฉันจะไปกอดลูกฉันทำไมล่ะพ่อฉันก็ไม่เคยกอดฉัน
อืม ไอ้การแสดงออกอย่างเงี้ยมันต้องเห็นภาพแห่งความอ่อนโยนแสดงออกถึงความอ่อนโยนมากๆครับแม่คุณผอ.ครับผอ.ศักดิ์ชัยนะครับคุณพี่ผอ.นายิบขำเจริญพี่ชายของอาจารย์วุฒิขำเจริญครับรับชมอยู่นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่ง
ครับ คุณ กาลิสรา
มาชาอัลลอฮ์นะครับผมนี่ตกภาษาอังกฤษแหละ
ใช่ไหม ลอ
ล้อลาเมาะล้อลาเมาะล้อลาเมาะนะล้อลาเมาะเนี่ยทางจังหวัดนนทบุรีเป็นตระกูลที่ดัง
ลามุ ลอลามอโอเค อ๋อนนทบุรี โรงกระโจม
ที่เป็นที่รู้จักนะครับเป็นอาจารย์หลายท่านนะครับล้อลาเมาะนะครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะทั้งสองท่านนะคะแล้วก็อิหม่ามนิวัฒน์โพบาง
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ โอ้มาชาอัลลอฮ์
บุรีรัมย์
ครับชัดเจน
มาชาอัลลอฮ์ชัดเจนนะ
ครับผมผู้ชมครับ
มาดูต่อในหนังสือนะว่าเราจะต้องประเมินนะครับผู้ที่เราดาอีด้วยผู้ที่เรากำลังเชิญชวนด้วย
ครับผม ครับผม ครับผม
ว่าเราเนี่ยอยู่ในสถานะไหนถ้าเราเป็นสถานะที่เป็นผู้ปกครอง
อืม ครับ
อันนี้เราก็อาจจะใช้ความเด็ดขาดได้
อืมครับตามสถานะนะฮะ
เขาเรียกว่า ตาเขาเรียกโกรธได้ตามสถานะแต่ถ้าเราเนี่ยอยู่ในใต้การปกครองอีกทีนึง
อืม ครับ ฮะ
อันนี้ก็ต้อง
จะไปก็ไม่ได้นะครับ
อาจจะไปแบบรุนแรงก็ไม่ได้นะ
ครับผม
จะไปใช้ความเด็ดขาดมากก็ไม่ได้เพราะบางครั้งเราอาจจะเขาอาจจะไม่ฟังไม่พอเรากันเนี่ยแหละจะโดนไปด้วย
อืม ใช่ต้องวิเคราะห์นะต้องดูสถานการณ์ด้วยอะไรเนี่ยครับผม
ต้องวิเคราะห์ผู้ดูสถานการณ์ อันนี้มาดูตัวอย่างนะ
ครับผม
ในบันทึกของท่านอิหม่ามอะห์มัดเนี่ยรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยก็ได้บันทึกเหตุการณ์ไว้ว่าจากอับดุลเราะห์มานบินอาบีไลลา
ครับผม มาชาอัลลอฮ์
ได้กล่าวว่าฉันเนี่ยได้ไปกับท่านฮุไดฟะห์
อืมซอฮาบะห์ของท่านนบี
ซอฮาบะห์ท่านนบีนะ
มีชื่อมากท่านเนี้ยนะ
ฮุไดฟะห์
ครับผม
เป็นผู้ชายนะ
ครับ
เพราะฮุไดฟะห์เนี่ยเหมือน
เป็นซอฮาบะห์ผู้ชาย
เป็นผู้หญิงบ้าๆไม่ใช่นะ
เป็นชื่อผู้ชายนะครับ
เป็นชื่อผู้ชายฮุไดฟะห์อุซามะ
อุซาบะห์บิรอวาฮะห์ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
อุซามะบินเซด
จ้ะอืม
ใช่ไหมเซดบินฮาริซะ
ครับผม
อุซามะบินเซด
ครับผม
เนี่ยชื่อเนี่ยเป็นชื่อผู้ชายแต่มันมีตาอยู่ข้างหลังแต่เป็นผู้ชาย
ครับผม แต่เป็นถ้าการเขียนน่ะเป็นเพศหญิง
ใช่
แต่ชื่อแปลว่าบ่งบอกถึงผู้ชายนะครับ
ชื่อเป็นผู้ชาย ฮุไดฟะห์เนี่ยได้ ฉันก็คือใครนะอับดุลเราะห์มานใช่ไหมอับดุลเราะห์มานกับฮุไดฟะห์เนี่ยก็ได้มาที่แห่งหนึ่งในบริเวณ
ครับผม ครับ
อัลมาดาอิน
อืม
ชื่อที่นะมาดาอิน
ครับผม
และท่านฮุไดฟะห์ก็ได้ขอน้ำดื่มจากขุนนางคนหนึ่ง
ครับ
นะแล้วขุนนางคนนั้นก็เอาเหยือกน้ำที่ทำมาจากเงิน
อืม
เงินตรงนี้คือแร่เงินฟิดดอนะ
ครับ เป็นที่รู้จักกันมาถือว่ามันเป็นเครื่องของมีค่าในยุคทุกยุคทุกสมัยเลยนะไม่จะเป็นเหยือกเงินเหยือกทองก็ตาม
เป็นของมีค่า มีของมีค่ามากนะ เครื่องที่ทำเครื่องของที่ทำจากเงินที่ทำจากทอง
ครับผม ครับ
นะเป็นของใช้เนี่ย
ครับผม
แล้วท่านก็โยนมันใส่เขา <laughs> เอาน้ำมาให้
ก็อ๋อเอาแทนที่จะเอ๊ะถ้าเราเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะว่าโอ้จากเหยือกเงินเหยือกทองเนี่ยแสดงว่าเขาให้เกียรติมากนะแต่ท่านอุตส่าห์ครับน่าจะดีนะ
น่าจะดี น่าจะดีนะ
ครับ
นายอุไดฟ้าเอามาเอาไปโยนไปเลย
อัลลอฮ์ ครับผม
เราก็พูดว่าเงียบไว้เงียบไว้โดนโยนใส่เลย
เดี๋ยวจะต้องโดนชุดใหญ่แน่ <chuckles> ครับผม
โดนจนใหญ่เนี่ย นะหากเราถามว่าทำไมจึงทำเช่นนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ตอบเรา
ครับ ครับผม
ดังนั้นเราจึงเงียบสักพักหนึ่งท่านฮุไซฟะก็ได้กล่าวว่า นะก็คือถึงเวลาเดี๋ยวบอกเองแหละนะ
ครับผม
ท่านรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงโยนใส่หน้าท่าน
อืมโยนใส่หน้าเลย
นะ ใส่หน้าเลย
โอ้โฮไม่เกรงกลัวเลยนะ
ไม่กลัวไม่กลัวนี่เจ้าเมืองนะเนี่ยเจ้าเมือง
โอ้โฮนี่คือซอ ฮาบะห์ของท่านนบีเนี่ยเด็ดขาดมากนะครับครับผม
ซอบ้านนบี เจ้าเมืองเจ้าเมือง
<chuckles>
นะ
ครับผม
เราก็ตอบว่าไม่รู้หรอกครับนะท่านฮุไซฟะจึงบอกว่าฉันบอกพวกเขาแล้วว่าอย่าใช้เหยือกที่ทำจากเงินหรือทองคำ
นะครับ
เพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ห้ามพวกเราจากเรื่องของเหยือกทองเหยือกเงินเนี่ย
ฉันไม่ต้องการหรอก ครับ
ไม่ว่าจะเป็นช้อนแก้วน้ำที่ทำจากเงินทำจากทองคำเนี่ยนบีห้ามไว้
อืม ครับผม
คือของใช้เนี่ยไม่ให้ทำ
อืมหรูเกิน
นะ มันเกินไปแล้วนี่เนี่ยถ้าคุณมีเมื่อไหร่คุณตะกับบดแน่นอน
<chuckles> ครับผม ใช่มันมาแล้วอาจารย์อืม
มันมาอยู่แล้วชัยฏอนเปิดประตูให้ชัยฏอนทำงานเลยแหละ
อืมดีใจตบมือแหละอย่างน้อยก็ความ รู้สึกลำพองมันเกิดขึ้นแล้วครับผม
ใช่ และท่านมูอาซก็ได้กล่าวว่าอย่าดื่มจากเหยือกทองและเหยือกเงินนะและอย่าสวมใส่ผ้าไหม
ครับผม ครับ
เนี่ยผ้าไหมก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อิสลามห้ามสำหรับผู้ชายนะ
ครับแต่ผู้หญิงใส่ได้
ผู้หญิงใส่ได้ทองอิสลามก็ห้ามสำหรับผู้ชาย
ได้ครับผม อืม
ซื้อให้ภรรยาไม่ห้าม
อันนี้ได้เลยสนับสนุน
สนับสนุน
ตอนนี้หมื่นละ
กับ 30,000
บาทละ 30,000 30,000ปลายๆต้นๆปลายๆแล้ว
น่ะ จ้ะงั้นขอเป็นกรัมไปก่อน อย่าเพิ่งเป็นบาทเป็นกรัมไป
<chuckles> ครับผม <chuckles> ครับผม
<laughs> นะ แล้วก็ สิ่งเหล่านี้สำหรับเขาเนี่ยในโลกนี้เป็นที่ต้องห้ามแต่อัลลอฮ์จะอนุมัติให้กับผู้ศรัทธาในโลกหน้านั่นเอง
อืม วันนั้นบรมสุข
ใช
นะครับจะดื่มกันอย่าง
่
อร่อยนะครับกับครอบครัวกับคู่ครองณวันนั้นครอบครัวที่ศรัทธามาชาอัลลอฮ์
มาดูความเด็ดขาดของเหล่าซอฮาบะห์นะ
ครับผม ครับคืออะไรที่ชัดเจนท่านบอกเลย
ถ้าทำ
ไม่กลัวด้วยนะ
คืออย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ไอ้นี่กันเลยนะไม่เรื่องความผิดเนี่ยไม่เกรงใจกันนะ
ครับผม
เฮ้ยเขาเป็นเจ้าเมืองทำเป็นเงียบๆไว้ก่อนไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เขามีตำแหน่งมีบาทสูงๆอย่างนี้ไม่ได้นะ
คือเมื่อใดที่คุณเนี่ยทำในสิ่งที่มันขัดกับท่านนบีเนี่ย
ครับ
คือเหตุการณ์พวกนี้นบีเนี่ยวะฟาตไปหมดละ
ใช่
คือถ้าในยุคของท่านนบีอยู่เนี่ย
ครับผม
นะบางทีเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้มันอาจจะน้อยหน่อยแต่หลังจากที่นบีวะฟาตไปแล้วเนี่ยความห่างของศาสนาเนี่ยมันเหมือนปัจจุบันเนี่ยมันห่างมันเป็นพันปีแล้วเนี่ย
ครับผม ครับ ใช่ครับผม
นะ
ต้องรักษา
ก็คนที่จะรู้ตรงเนี้ยก็ต้องพยายามทำหน้าที่
ใช่ แสดงว่าท่านฮุซัยฟะห์นี่ท่านคงจะบอกเป็นบอกไว้
บอกไปแล้ว
บอกไปแล้วนะ
ส่งมีหนังสือไปตามหัวเมืองแล้วว่าพวกเมืองต่างๆอย่าได้
อืม อย่าต้อนรับฉันจนเกิน
เอา เกินไปแล้วก็
นั่นไปนะครับพื้นๆบ้านๆไม่ต้องอะไรมากมายนี่คือแนวทางแบบอย่างของท่านนบีที่ความถ่อมตัวนะครับโอ้โฮสวยงามนะ
ใช่ ใช่
ท่านฮุซัยฟะห์
ใน
<chuckles>
ไม่ใช่สาดิในบันทึกของผู้รู้เรื่องหนังสือเนี่ยโดยเฉพาะใน
ครับ ครับผม ครับผม
คนที่เป็นพวกผู้ปกครองเหล่ากษัตริย์เนี่ย
ครับผม
คืออย่าลืมว่าถ้ากษัตริย์ที่ไม่ใช่เป็นมุสลิมเนี่ยแน่นอนเขามีกรอบอะไรก็ความมั่งคั่งก็เต็มที่หมดแหละ
ครับผม
ความหรูหราวิลิศมาหราเนี่ยเต็มที่
อา เขาก็คิดดีอะนะแขกมาก็ต้องต้อนรับให้ดีหน่อยอะไรประมาณ
ใช่ใช่ แต่ถ้าในกรณีของคนที่เป็นมุสลิมแล้วเนี่ยมันก็ต่อให้คุณเป็นกษัตริย์หรือจะเป็นผู้ปกครองอะไรก็แล้วแต่แต่กรอบอิสลามก็ยัง
ครับผม ใช่
คุมอยู่นะ
ใช่ครับ
ไม่ได้ว่าพอขอโทษนะพอเป็นกษัตริย์ปั๊บไม่ต้องละหมาดแล้ว
อืม
ไม่ต้องทำฮัจญ์แล้วไม่ใช่นะ
แล้วเวลาคุณละหมาดถ้าอิหม่ามข้างหน้าเขาเป็น
นั่นแหละ
คุณก็ต้องตามหลังเขา
ตามเขานะ
จะเฮ้ยฉันเป็นนั่นนู่นนี่นั่นแล้วจะไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ เออก็ต้องตามอิหมัม
นั่นคือเราก็ต้องยืนอย่างเสมอภาคกันด้วย
ใช่อืม
นะครับสถานภาพนี่คือความเป็นภราดรภาพความเสมอเท่าเทียมกันอิสลามได้บอกถึงเรื่องนี้
ใช่ ก็ ในราชวงศ์นะหนึ่งนะ
อืม ครับผม
ในอินเดียจะมีโมกุลใช่ไหมราชวงศ์
มีมองโกลหรือโมกุลนี่แหละ
โมโกลอะไรนะ
ครับๆเขาเรียกกันโมกุลนะครับต้นตระกูลของคานคานอฟกันแหละนะครับ
เนี่ย ถ้าเป็นมุสลิมใช่ไหมล่ะ
เป็นมุสลิม
เออเขาก็มี
ที่ปกครองอินเดียอยู่หลายร้อยปี
คือถ้าที่ปรึกษาดีเนี่ย
ครับผม
ก็จะอยู่ในร่องในรอยแต่ถ้าที่ปรึกษาไม่ค่อยได้เรื่องนะ
ใช่ครับ อืมครับ
เดี๋ยวหลุด
ก็มีแบบพวกพยัคฆ์เยอะ
ใช่
นายว่าข้าพยัคฆ์ <chuckles> ครับผม
พยักไปเออ ก็บอกว่ามีเขียนบันทึกเอาไว้ว่าเนี่ยมีผู้รู้ท่านหนึ่งเนี่ยมีความเด็ดขาดและกล้าหาญมาก
ดีครับนายได้ครับนาย ครับผม
นะวันที่ถูกแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาเนี่ย
ครับ
คนนี้ก็แหมเขาเรียกใจดีนะเขาบอกโอ้ยท่านพูดได้เลย
ครับผม อืม
ไม่ต้องเกรงใจ
<chuckles> ครับ
<laughs> พูดได้เลยไม่ต้องเกรงใจ
<chuckles> ครับ ครับผม
นะมีอะไร มีบอกฉันเสนอเลย
บอกเสนอ ครับผมอันนี้บอกความจริงเลยใช่ไหม
เนี่ยที่จะให้ไปสร้างสุเหร่าตรงไหนจะให้ไปบำรุงตรงไหนสร้างเรียนฮาฟิซตรงไหน
อืม อืมบอกฉันมา
เปิดโรงเรียนไหนบอกฉันเลย ท่านผู้รู้
ต่างบอกต้องเอาใจฉันด้วย <chuckles>
เขาบอกอ๋อไม่ต้องไกลตัวหรอกท่าน
ครับผม อืม
ผ้าไหมในตัวท่านถอดก่อน
เป็นไงบ้างโกรธไหม อืม
<laughs> ก็น่าจะเปลี่ยนสีหน่อย <laughs> แต่เขาพูดจริงอ่ะ
ครับผม
เขาบอกงั้นก็กลับเข้าไปในห้องก็ไปบอกอ๋ออิสลามห้ามเหรอผมเขาคนก่อนเขาไม่เห็นพูดกับฉันอย่างนี้เลย
อ้าวเมื่อก่อนก็พยักหน้าอย่างเดียว
พยักหน้าได้ครับท่าน
อืมได้ครับท่านได้ครับนายได้ครับเจ๊อะไรก็ว่ากันไป
<laughs> ประมาณนี้ คนนี้เขากล้าไงเขาบอกอย่าเพิ่งไปสร้างสุเหร่าที่ไหน
บอกความจริง ต่อหน้าผู้ปกครอง
เอาเรื่องของท่านก่อน
เขาก็เปลี่ยนนะประมาณว่าเขาก็เปลี่ยนเออเขาก็ต้องยอม
<laughs> เปลี่ ยน ทองในตัวท่านแหวนทองถอดก่อน
โอ้โฮใส่กันอย่างนั่นเลยแหละนะครับ
ผู้ชายเนี่ยห้ามใช่ไหม
อืมอาจารย์พูดถึงขอโทษอาจารย์ครับครับ
เนี่ย คือเนี่ยคือการเตือนไง
ครับผม ครับผม
การเตือนก็คือเขาดูสถานะแล้วว่าเขาพูดได้
ใช่ คนเนี้ยน่าจะพูดคือวิเคราะห์แล้วล่ะ
ใช่วิเคราะห์แล้วว่าเขาพูดได้
อาคราวเนี้ยดูแล้ว
แต่ถ้าบางคนพูดไม่ได้เพราะเผลออาจจะหลุดนะ
อาจจะใช้วิธีการอื่นอะไรประมาณก็เป็นความกุศโลบายที่แยบยลที่
อาจารย์เชิญฮะ
ผมนึกถึงท่านตอวูส
ตอวูสเป็นนี่สิเป็นตาบีอินใช่ไหม
ตอวูสเนี่ย ใช่ตาบีอีนและยุคที่กับมันซูร
ท่านอัลตอบินรอบาตอวูสนะ
ตอวูสนี่เป็นตาบีอีนที่เคร่งครัดมากวันหนึ่งกษัตริย์ในยุคนั้นหรือผู้ปกครองยุคนั้นเรียกท่านไป ท่านก็ไปท่านก็ไม่ไปนะ จนกระทั่งต้องคะยั้นยอให้ไปพอไปเสร็จแล้วท่านก้มหน้า
ไม่มองเหรอ
ไม่มองไม่มองไม่มองผู้ปกครองคนนั้นเลยนะในยุคนั้นนะไม่มองแล้วก็คนที่ไปด้วยก็รายงานว่าโอ้ที่ไม่มองที่ไม่มองคือไม่ต้องการที่จะมองคนที่อยุติธรรมกับประชาชนท่านบอก
อืม โอ้โห
ไม่ต้องการที่จะ ทั้งยกอายะกุรอานสุเราะห์วันฟัตนะครับแล้วก็พูดถึงคนที่มีศักดิ์ศรีคนที่อัลเลาะห์ได้ทรงให้เนียมัตเขาและเขาก็ใช้เนียมัตนั้นนะครับไปในทางที่ผิดบอกต่อหน้าเลยพอพูดเสร็จแล้วผู้ที่รายงานเนี่ยนะครับที่ไปด้วยกันบอกว่า
อืม อืมอืม
กลัวเหลือเกินว่าทุกครั้งที่ท่านตอวูดพูดกับคนเนี้ยท่านก็เอาทุกคนก็เอาเสื้อในกระชับ เพราะกลัวเรากลัวว่าเดี๋ยวโดนแน่
อืม
กลัวว่าเลือดจะกระเซ็นมาไงเพราะคนนี้โหดร้ายมากเลย
โอ้โห โอ้ยคนนี้เป็นคนเด็ดคนดุดิ
ดุมากเป็นผู้คือท่านก็ไม่เกรงกลัวนะ
อืม อืม
จนกระทั่งคนนั้นก็ไม่จะทำยังไงจนกระทั่งบอกว่า ช่วยหยิบกระปุกหมึกให้ฉันด้วยซึ่งมันอยู่ใกล้ท่านตอวุฒไง
อืม อืม
อาจจะเซ็นอะไรบางอย่างท่านตอวุฒไม่หยิบ
อืม
ท่านตอวุฒไม่หยิบบอกถึง 2-3 ครั้งจนกระทั่งผู้ปกครองเนี่ยโมโห ทำไมท่านไม่หยิบให้ฉันมันอยู่ใกล้มือ ฉันไม่ต้องการที่จะเป็นพยานในความอยุติธรรมของท่านเพราะอัลลอฮ์จะสอบสวนฉันว่าฉันมีส่วนร่วมกับท่าน
โอ้โห โดนไปอีกดอกหนึ่ง
จนกระทั่งคนนั้นก็ ไม่ทำร้ายแล้วบอกให้กงกลับไปแล้วกัน
ครับอืม ดีไม่ทำร้ายด้วยนะเออ
ไม่ทำร้าย ก็คนที่ก็เรียกว่าความโหดร้ายเนี่ยกระดาษต้องกระชับผ้าแล้วอะกระชับเสื้อ
เดี๋ยวเลือดกระเซ็น
เลือดกระเซ็นมาแน่เลยแต่สุดท้ายก็ยอมกับท่านตอวูดประวัติของท่านนี่มีอยู่หลายเหตุการณ์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องการปกครอง
อืม คือบทบาทของผู้รู้สมัยก่อนนี่เขาไม่กลัวนะ
มากเลย ไม่กลัว
เขากล้าพูดนะ
คือถ้าเขียนถ้าหากว่าเอาหมึกไปให้ท่านนี้เขียนเนี่ย
เออ
เดี๋ยวจะเขียนในเรื่องที่มันขัดต่อหลักการขัดต่ออัลลอฮ์เนี่ยแล้วก็ท่านก็เกรงว่าท่านจะเป็นคนหนึ่งที่สมรู้ร่วมคิดกับคนนี้ด้วย
อืม คือสังคมมันจะดีได้อาจารย์
ครับผม
ผู้รู้ก็ต้องเข้มแข็งนะ
ครับผมใช่
คืออย่างเวลาเราไปเจอแบบสังคมที่มันโอ้โหไปบางที่เนี่ยที่มันห่างไกลผู้รู้เนี่ย
ใช่ฮะ
โอ้โหเปิดเพลงกันเล่นเปิดเพลงกันดังเต้นกันในชุมชน
อืม ครับ
เราก็เลยมองว่าบางทีเนี่ยจะไปโทษคนอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องโทษคนพวกเราด้วยแหละ
ใช่ไอ้เราก็เห็นเฉยๆไหม
ที่เป็นผู้รู้เนี่ย ไม่ทำหน้าที่โต๊ะอิหมัมไม่ทำหน้าที่
ใช่ใช่ครับ
กลัว กลัวลูกบ้านจะไม่พอใจ
กลัวว่าจะเสียลูกบ้าน
กลัวลูกบ้านไม่ลงคะแนนให้
อันนี้กลัว นู่นนี่นั่นจะตามมา
มันพอไปกลัวแบบนี้ก็จบสิ
ตกลงก็เห็นความผิดต่างๆก็เฉยกัน
เต็มไปหมด
ครับคือคนเหล่านี้ผมว่าเขามีศักยภาพในการที่จะเตือนในการที่จะบอกอย่างเราๆเนี่ยบอกไม่ได้หรอกใช่ไหม
เป็นใครล่ะ
ทุนเป็นใครลูกจะมอ
<laughs> ลูกยมอเปล่า
<laughs> ไม่เกี่ยวกันคุณจะพูดนู่นนี่นั่น แล้วก็ต้องดูแต่ว่าศักยภาพของแต่ละคนเนี่ยต้องใช้ให้ถูกที่นะครับถูกวิธีการด้วยนะครับครับผม
ครับ อิหมัมนาซาอีได้รายงานโดยอบูซาอิดอันคุดารีบอกว่าบุตรของมารวาน
มาชาอัลลอฮ์ ครับ ครับผม
เนี่ยตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กนะแต่ก็เด็กพอจะรู้ความนั่นแหละ
ครับ ครับผม
ได้มาอยู่ที่ด้านหน้าของอบูซาอิด
มาชาอัลลอฮ์
นี่ซอฮาบะห์นะ
ครับอัลคุดรี
อบูซาอิดอันคุดารีในขณะที่อบูซาอิดเนี่ยกำลังละหมาดอยู่
ครับผม ครับ
ดังนั้นอบูซาอิดก็จะได้กั้นเด็กไม่ให้เข้ามาตรงที่สุญูดก็คือซุตรอใช่ไหมล่ะ
อืม ครับผมเวลาที่ละหมาดนะครับผม
ก็กั้น เนี่ยกั้นไม่ให้เด็กเนี่ย
อืม
เดินผ่าน
ใช้มือ
ตัดหน้า
ครับผม
นะท่านก็ตั้งสุตรอแล้วแหละอาจจะมีกำแพงมีเสามีอะไรอยู่
ครับผม
ไอ้เด็กเนี่ยเดินผ่าน พอเดินผ่านท่านก็กั้น
อืม <chuckles> ครับ
นะ เด็กมันจะฟังไหมล่ะ
อืมเด็กเล็กอะนะ
มันก็เด็กก็
กำลังวิ่งเล่นสนุกสนานในวัยของเขาน่ะวัยของเขาครับผม
มันก็วิ่งไง วิ่งอะ นะแต่เด็กก็ไม่ยอมถอย
ครับ
อบูซาอิดก็เลยจึงตีเด็กไป
<chuckles>
<laughs> ตีเด็ก
อัลลอฮ์ครับ
เด็กก็ที่ร้องไห้สิ
ครับผม
ร้องไห้กลับไปหามัรวาน
อืม
แล้วก็เล่าให้พ่อฟังคือเด็กก็ไม่ได้แบบเด็กเล็กขนาดนั้นหรอกนะก็คือสามารถพูดจารู้เรื่องแล้วแหละ
น่าจะเป็นเด็กวัยกำลังซนอะ 6-7 ขวบอะไรประมาณนั้น
มุมัยยิสนะที่สามารถจะแยกแยะได้แล้วแหละเพราะไม่งั้นจะกลับไปจะไปเล่าให้พ่อฟังได้ไงใช่ไหม
ครับผม <chuckles> เล่าเป็นตุเป็นตะ
เล่าเป็นตุเป็นตาเลยเนี่ย
<chuckles> ครับผม
ก็กลับไปเล่าให้พ่อฟังเลย
ครับผม
ว่า ลุงอบูซาอีดเนี่ยตีฉัน
ตีฉันน่ะอะไรเงี้ยนะ
นะ
<chuckles> ครับผม
ก็กลับไปเล่าให้ฟังมัรวานเนี่ยมาหาเลย
อ๋อผู้ปกครองเมื่อเราเป็นผู้ปกครองใช่ไหม
มัรวานเป็นผู้ปกครอง
อืมครับผม
มัรวานบินฮากรรมนะ
ใช่ๆยุคของท่านยุคท่านการปกครองของท่าน
ใช่ อันนี้พุนลูกผู้นำนะ
<chuckles> ครับผม
<laughs> ก็มาเลย
ครับ
มาหาเลยอบูซาอิดเลย
ครับผม
เหตุใดตีลูกฉัน
อ๋อตีลูกท่านมัรวาน
มาตีลูกมาท่านมัรวาน
โอ้ไม่ใช่คนอื่นนะ
ไม่ใช่คนอื่นตีลูกเจ้าเมือง
ครับผมตีลูกเจ้าเมืองเลยนะโอ้อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยครับผม
นะ อบูซาอิดก็ตอบว่าอ๋อข้าไม่ได้ตีเขาหรอกข้าตีชัยฏอน
โอ้ทำงานอะไร <chuckles> อึ้งเลยสิอึ้งกิมกี่เลยนี่
อึ้งเลย เนื่องจากที่ท่านอบูซาอิดคุดารีบอกเนี่ยที่ตัวว่าจะตีชัยฏอนคืออะไร เนื่องจากได้ยินฉันได้ยินมาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผมบอกกันนะเหตุการณ์พวกนี้นบีวะฟาตไปหมดแล้ว
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะ ครับผม
นะนบีเสียชีวิตนบีเสียแล้วนะครับก็จะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นทุกครั้งเวลาจะพูดก็จะอ้างไปที่
ครับผม ครับ
ท่านนบี
อืมครับผม
เพราะฉันเนี่ยเคยได้ยินเจ้าท่านนบีได้บอกว่าผู้ใดในหมู่พวกเจ้าเนี่ยถ้ากำลังละหมาดอยู่แล้วมีคนเดินผ่านหน้า
อืม
ก็ให้เราเนี่ยยับยั้งเขาไว้เท่าที่จะมีความสามารถ
อืม
นะครั้งหนึ่งนบีไปละหมาดเนี่ยแล้วก็เอาหันไปทางกำแพงใช่ไหม
ครับผม
แกะมันเดินผ่านนึกตัวอะไรเนี่ยนะนั่นแหละแกะนั่นแหละนบีกั้นจนกระทั่งท้องมันติดดินเลย
ครับผม <chuckles> อ๋อจับไว้อย่างงี้ใช่ไหม
จับเป็นเลยเงี้ย
<chuckles> แล้วแกะก็เชื่องจังนะเชื่องเลยนะ
จนกระทั่ง ติดดินเลยจนกระทั่งไปไม่ได้มันก็อ้อมไปทางหลัง
อัลลอฮ์ อืมครับผม
คือไม่ผ่านไม่ยอมให้ผ่านเลย
ครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดเขาขัดขืน
ครับ
หมายถึงไอ้คนที่จะเดินผ่านมันขัดขืนเนี่ยนะ
ครับผม
ก็ให้ต่อสู้กับเขา
อืม
นะ
ครับ
เพราะว่าเขาตอนขณะที่เขาทำเนี่ยที่เขามาเดินตัดหน้าเนี่ย
ครับ
ถือว่าเขานั้นอยู่ในสภาพของการเป็นชัยฏอนแล้ว
ครับผม
เบิดชัยฏอนแล้วคือชัยฏอนในหน้าที่ของมันคือกวนไง
กวน
กวนรบกวนคนละหมาด
<chuckles> คนละหมาดใช่ครับตอนอาซานมันไม่มามันหนี
มันหนีนะ
พอมันอัลลอฮุอักบัรเดี๋ยวมันจะเริ่มมาแล้วครับ
มันมาเลย คืออันนี้ไม่ได้บอกไอ้คนนั้นน่ะเป็นชัยฏอนแท้ๆนะไม่ใช่นะหมายถึงว่าพฤติกรรมแบบนี้มันพฤติกรรมเหมือนชัยฏอน
แต่ชัยฏอนไม่ใช่ไม่ใช่นะครับผม ครับผม
ก็คือมากวนมาทำให้เสียสมาธิความคุชัวในการละหมาด
ครับ
คราวนี้มัรวานก็ต้องกลับไปสิ ก็โดนลูกโดนตี
อืมบอกต้องบอกสั้นๆอ๋อฉันตีชัยฏอน
นี่คือซอฮาบะห์ของท่านนบีนะ
ครับเราก็ต้องดูด้วยนะถ้าเวลาละหมาดเนี่ยอาจารย์ขอท้ายนิดเป็นวิชาการว่า ไอ้ซุตรอเนี่ยหรือการที่จะกั้นเนี่ยมีขอบเขตแค่ไหนมีวิธีการอย่างไรบ้างครับ
คือก็เท่าที่เราสุญูดนะครับ
ครับ
สมมุติเราใช้พื้นที่สุญูดเท่าไหร่ล่ะ
สมมติเราอยู่สยดะ ผ้าปูละหมาดเนี่ย
นั่นแหละก็ตรงนั้นแหละคือสุตรอ
ก็ขอบผ้าปูละหมาดก็เท่ากับซุตรอของเรา
นั่นแหละเป็นสุตรอเป็นเขตนะ
ครับผม
มีไหมที่ท่านนบีไม่ได้ตั้งสุตรอมีเหมือนกันกรณีนบีไปละหมาดที่ลานตะวาฟอ่ะ
อืมครับ
ก็คือหลังมะกอมอิบรอฮีมนะ
ครับผม
นบีก็ละหมาดหลังตะวาฟอ่ะก็คนก็ตะวาฟ
ครับ อันนี้เป็นที่อนุญาต
ไปที่อนุญาตคือถ้าไม่ตั้งก็กั้นไม่ได้นะจะไปกั้นคนไม่ได้แต่ถ้าตั้งกั้นได้
ครับผม ครับ ครับผม อืม
คุณต้องตั้งก่อนจะละหมาดตั้งเขตก่อน
ครับ ครับ อ่า
ถ้าคุณไม่ได้ตั้งแล้วอยู่ดีคุณละหมาดเลยเนี่ยคุณจะไปกั้นไม่ได้
ครับผม
อันนี้นี่ก็เป็นความรู้ไว้ว่าถ้าตั้งสุตรอ
ก็เป็น ความทำอยู่แล้ว
ก็คือให้พื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ระหว่างเราเลย
ครับผม
ห้ามเดินตัดหน้าใช่ห้ามเดินตัดหน้าห้ามเดินขวางนะพี่บอกว่าหยุดแต่ดีกว่าแล้วใช้คำว่านั่นแหละเป็นปีเลยนะ
เป็นที่รู้กันแล้วนะครับมาอินชาอัลลอฮ์
<laughs> หยุดจะดีกว่าเดินตัดหน้า
อัลฮัมดุลิลลาห์
กี่ปีกี่สัปดาห์นี่แหละนะผมจำตัวเลขไม่ได้
ครับ ขอบคุณมากญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนครับวันนี้นะครับสาระความรู้กับยาตีมนะครับในสอบเราส่งตอบแทนความมีริสกีเพิ่มพูนครับอาจารย์ยอดทิพย์ตาราดีครับพี่น้องทุกท่านที่จะรับชมกับยาตีมทีวีนะครับศึกษาอิสลามครับนำทางชีวิตรู้สิ่งถูกผิดชีวิตปลอดภัยนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
อ้าวหมดเวลาโอ้ ครับ ชีวิตปลอดภัย ฮุมะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.